สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง PikPuRi V2
แรกก็ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นการจะต้องไม่ตกนะครับ
วันนี้เสนอช่วง ขนมว่าง
ต้อง ระวัง
วันนี้เราจะมาทำอะไรวะลืมเอา
ระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ออกจากบ้านทุกครั้งต้องสวมหน้ากากอนามัย
นมสดปั่น นี่ อันดับแรกคือเตรียม
ใส่โอริโอนะคะ
เว้นระยะห่างทางสังคม
นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้
ล้างมือด้วยน้ำสบู่
แล้วก็โอริโออันใหญ่ก็ได้อันเล็กก็มีนะมันชื่อซูโม่เอ็ก
หรือแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถป้องกันเชื้อโควิดได้นะครับ
ใส่นมไปเลย
เต็ม
ที่ป้องกันก็ไม่ได้ตอนนี้ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่า
โอ้ น้ำตาล อ่ะ
ยกเว้นคนที่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบหวานก็
เสี่ยงโดยมากเขาก็จะ ไม่อยากจะ
แล้วมันจะปั่นยังไงวะ
บอก แต่ตอนนี้ก็
ชิบ
รู้สึกว่า
หาย
เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วจะแจ้งมานะครับจะแจ้งมาเพื่อที่จะได้
แก้ว เอาแก้วมา ลืมว่ามันต้องปั่น เอ้ยมันก็ปั่นได้นี่หว่าเมา
การส่งตัวหรือ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
แจ้งให้กับหน่วยเหนือได้รับทราบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่อง
ระวังนะแม่
ไม่เอาดีกว่าไม่กล้าเสี่ยงเอาแก้วมา
การแจ้ง เป็นการดีนะครับ
โอ้ย
ส่วนเรื่องการกักตัว
แม่ก็ต้องเอาแก้วมา
ก็ต้องกักตัวเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าท่านจะ
เรา ไม่กล้าปั่นไงเรากลัวมันจะช็อตอะ
กักตัว
เดี๋ยวเรา
แต่แล้วก็
เอานมใส่แก้วไปก่อน
ตัวเอง
นี่
ออกนอกห้องออกนอกบ้านไป
เอาใส่น้ำไปหน่อยนึง
ซื้อข้าวซื้อของอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นกักตัวก็ต้องกักจริงๆนะครับ
ให้มันปั่นได้ ลูกเรามันชอบมาทำกินเองไงแล้วไปซื้อเขาก็ต้อง
อาหารหมดก็โทรแจ้งประธานชุมชนนะครับ
20 บาท 20 บาท เลยทำเองนมที่บ้านเต็มเลย
ประธานชุมชนก็จะได้นำอาหารไปให้
ได้มาจากช่วงโรงเรียนปิดเทอมไง
เพราะนั้นก็เรียนให้ทราบว่าเรื่องการกักตัวนะครับ
นี่ ครอบไปเลย นี่
นี่คือโควิด
แล้วก็นี่
-19 ส่วนเรื่อง
ก็เลยนะ
เดี๋ยวแม่กดเองนะหนึ่งสอง
ไข้เลือดออกนะครับ ก็ต้อง ร่วมกันป้องกัน
เดี๋ยวอะ
ปิด
ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ในบ้านเรานะครับ จะเป็นดอกไม้หรือขวดโซดา
พอเดี๋ยวมันไหม้
ให้ท่านเปลี่ยนน้ำทุกๆ 7 วันนะครับ
ต้องมีการเขย่าด้วย
นี่ อ่ะหม้อแกะ
ส่วนบ้านท่านใดมีโอ่งน้ำถังน้ำ
มีใครจะช่วยโดเนทค่าขนมลูกเราบ้างไหมเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ค่า donate wallet ไว้ให้ใต้คลิปนะ
ก็ปิดฝาให้มิดชิด หรือจะใส่ ทรายที่มีฟอสกำจัดลูกน้ำลงไปนะครับ
นี่น่ากินมากเลยโอเคไหม
ส่วน บ้านท่านใดที่มีอ่างบัว
เดี๋ยว
เทไปเลย
หรือพืชน้ำ ให้ท่านหาปลาขี้ลูกน้ำใส่ลงไปนะครับ
ว่าจะ จ้ะกินไปเลยล่ะ กินให้อิ่มนะลูก
ส่วนหน้าบ้านท่านใดที่
แล้วให้พ่อมันมีงานมีเงินเยอะๆนะกินกันแล้วอ่ะ
มีกระถางต้นไม้ และกระจานรอง
เอาช้อนคน
ไม่จะพูดกับหนูพูดกับพี่ไข่เอาช้อนหน่อยเมา
ให้ท่านหาทรายก่อสร้างหรือทรายธรรมดา ใส่ลงไปนะครับเพื่อป้องกันน้ำขังนะครับ
นี่ ทีนี้เราใส่น้ำไปนิดเดียวก็เลย
ส่วนท่านที่มียางรถยนต์เก่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับให้ท่านเรียงซ้อนกันและคลุมให้มิดชิด
ว้าว
หรือจะดัดแปลงใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ
อุ้ยเจอ เอาน้ำมาใส่หน่อยมันยังปั่นไม่เสร็จไงนี่
เพียงเท่านี้เราก็สามารถ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้นะครับ
มันยังมีอยู่นิดนึงเห็นไหม อ้าว
มันมีเป็น
ไปไหนล่ะ
เนี่ยมันอยู่ในข้างในอีกอะ
คน
ส่วนเราจะทราบได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ
แล้วก็ใส่คุมไปอีกที
ก็หากท่านมีอาการไข้สูง แม้กินยาลดไข้แล้วไข้ก็ยังไม่ลด ร่วมกับมีอาการข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ
ก็เดี๋ยว หลุดไม่สนิทเดี๋ยวมัน
1เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน
ใส่มันหกเมื่อกี้มั้ง
2 ปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
เอากระดาษชู่ไหม
อ้าวมันปิดไม่สนิท
3ปวดท้องกดเจ็บบริเวณลิ้นปี่หรือใต้ชายโครงขวา
เออ เอ๊
4มีจุดเลือดแดงออกใต้ผิวหนัง มีเลือดกำเดาไหล นั่นอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกได้ต้องรีบไปพบแพทย์ด่วนนะครับนี่คืออาการของ
เสร็จ นี่เสร็จแล้ว
โรค
เสร็จแล้วไปแล้วใครดูคลิปเราอยู่ก็ฝากกดไลค์กด
ไข้เลือดออกครับ
subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
หก
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายไลค์
ตอนนี้ก็มีจดหมาย